โลกเดี๋ยวนี้เร็วไปหมด ไถมือถือไม่กี่วินาทีก็เจอข่าวใหม่ เพื่อนอัปเดตงานใหม่ ทริปใหม่ ความรักใหม่ มันเหมือนทุกคนกำลังวิ่ง แต่ใจเรายังไม่หายเหนื่อย หลายวันแค่ตื่นเช้ามาให้ไหวก็เหนื่อยแล้ว อารมณ์แย่ไปหมด แต่ก็ยังต้อง pretend ว่าโอเค เราอยากทำได้มากกว่านี้ เราอยากสำเร็จไวๆเหมือนคนอื่น แต่บางครั้งชีวิตก็ไม่ได้ต้องเร็วเสมอไป ความช้าไม่ได้แปลว่าแย่ ความพักไม่ได้แปลว่าแพ้ ถ้าใจเราเหนื่อย ให้มันพักหน่อยก็ได้ ไม่ต้องตามให้ทันใคร แค่กลับมาอยู่กับตัวเอง แค่นั้นก็พอแล้วจริงๆ ถ้าคลิปนี้ปลอบใจคุณได้บ้าง กดติดตามไว้ได้นะครับ จะได้มีพื้นที่สงบๆแบบนี้ ให้อยู่กับตัวเองอีกบ่อยๆ